มาเพื่อนเห็นไหม ออกกำลังกายเสร็จก็ใกล้จะถึงเที่ยงก็นึกขึ้นมาเห็น กระดูกไก่เห็นเครื่องในไก่ก็อยากอ่อมค่ะอีสานเนาะ อ่อมแต่อันนี้ จะทำสองเมนูอันนี้ จะทำอบ นะคะจะทำ อ่อมไก่ค่ะไปดูเลยผักสดๆจาก นะคะวิก็จะใส่ผักสดๆลงไปนี่เตรียมผักสดๆไว้แล้วค่ะ ตูเตรียมไว้แล้วค่ะเพื่อนนะคะ ก็ไปดูเลย วิก็จะมาทำ เมนูอ่อมไก่นะคะเพื่อนอ่อมไก่ ดูอ่อมไก่ Vivi นะคำว่าอ่อมมันต้องใส่ข้าวคั่วปลาร้า นะคะใส่ข้าวคั่วเห็นไหม ใส่ผักลงไปโอ้ โหอันนี้อ่อมไก่อ่อมไก่ของ Vivi นะนี่ นะเห็นไหม จะอ่อมไก่ต้องเตรียมผักไว้จะอ่อมไก่นะคะคำว่าอ่อมต้องใส่ปลาร้านะคะเพื่อน พอ มันเดือดเดือดพอปั๊บตัวนี้ ตุนไก่กับผักแต่ผักสดๆนี้ต้องใส่สุดท้ายนะคะเพื่อน แล้วก็จะมาทำ ดู Vivi กำลังตุนกระดูกไก่ ตุนกระดูกไก่เอาไว้นะคะ จะใส่ผักสดแต่เมนูนี้จะมาทำ เนื้ออบไม่ใช่เหมือนกับลูกชิ้นนะเนื้อบดเขาเรียกใช่ไหมคะ เนื้อบดใช่ไหมคะเนื้อบดใช่ใช่ วิจะไปอบ อันนี้เนื้อบด เมนูของ คุณสามีเนื้อแยกกันนะคะ Vivi อีสานที่ชอบทานอ่อมเพราะว่าทานอ่อมเราใส่ผักสดๆนะคะ เราใส่ผักสดๆนี้เราได้บึ้มๆลงไป เราได้ น้ำซุป นะคะได้น้ำซุปดูสิได้น้ำซุปได้ ทานผักนะคะเพื่อน ใส่บึ้มๆลงไปเลยใส่ลูกโดด ดูลูกโดด Vivi พริกพริก พริกใส่ผักอีตูใส่อ่อมใส่ข่าตะไคร้นะคะเขาเรียกว่าอ่อม ลูกโดดลงไปแล้ว นะคะเพื่อน อุ้ยฟังเพลงลูกทุ่งกับกินอ่อมไก่ อ่อมไก่นะคะอ่อมไก่ดูสิกระดูกไก่กับ เครื่องในไก่นะคะตับไก่ตับไก่นานๆชอบ Vivi ชอบ นะคะแล้วก็ฟังเพลงเข้ากันเป็นยัง ฟังเพลงลูกทุ่งเก่าๆคิดถึงบ้านบ่อ่อมไก่แม่ ผัก เนี่ยใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่ว 2ช้อนโต๊ะเพราะว่าหม้อใหญ่วิอยาก เพราะว่าใส่ผักเยอะๆแล้วเราจะได้ทาน ผักอ่อมไก่แล้วก็ ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะน้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะผสมกัน น้ำปลาร้าขวดนะคะแล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ข่าตะไคร้เอาลงไปค่ะ ยังไง เขาเรียกว่าอ่อมถ้ามีใส่ผักเยอะๆก็เรียกว่าอ่อมนะคะ กระดูกไก่ เพราะว่าชอบกระดูกไก่แล้วเราได้ซดน้ำมันจะนัวนัว ใส่ข้าวคั่วด้วยใช่ลาวคนอีสานเขาจะอ่อมไก่ใส่ ตับไก่ด้วยใช่ใช่ค่ะมีตับไก่ด้วยดู ปวดโพบักโม่บักแตงหม้อนี้จะได้กินกี่วันนี่2-3 วันไหม น้ำลาย <laughs> พูดไปก็ผักอีตู้บ่อึดบ่อยากเต็มสวน ใส่ผักลงไปเยอะๆบึ้มๆอุ้ยอุ้ย อ่อมไก่บาย Vivi นะคะ มีผักอะไร นี่มีต้น กระเทียมต้นหอมลูกโดดก็ไปเก็บมาจากสวนนี่ นะคะแล้วก็ พอเอาผักลงไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะเดี๋ยวถ้างั้นผักจะไม่เขียว นะคะปิดไฟเลยเพื่อน มานะคะ อ่อมไก่แล้วก็ อันนี้เมนูส่วนตัวส่วนตัวฟังเพลง ลูกทุ่งอีสานคิดถึงบ้านนะคะ น้ำลายยกมือขึ้นเพื่อน แต่นี้จะเข้าตู้อบก่อน จะเปิดแล้วจะเอามา เหมือนลูกชิ้นบดไหมคะอันนี้ทำจากหมูนะคะ ฟรายแคสเซ ทำจากหมูแล้วก็จะไปอบก่อนนะคะเพื่อน จะไปอบก่อนนะคะก็จะมาโรยด้วยงาอบแล้วมันจะเหลืองสวยน่าทานมาก ฝรั่งเขาชอบทานกับมันฝรั่ง นะคะ หรือว่าทานกับสลัดนะคะเพื่อน จะเข้าเตาอบแล้วเดี๋ยวเอางามาโรยก่อนนะคะเพื่อน ปิดไฟหน่อยเดี๋ยวผักจะไม่ปิดไฟแล้วค่ะ ปิดไฟปิดฝา เอาผักบึ้มบึ้มลงไปอ่อมไก่บาย Vivi นะคะ เพื่อนนะคะ คลิกเข้ามาดูได้ค่ะโอ้ยหอมน้ำซุปหอมข้าวคั่วแม่ จะอ่อมจะลาบใส่ได้ 2 in 1 นะคะคลิกเข้าไปดูได้ค่ะเพื่อน บาย Vivi ช่องไทยสวิตสาระดี ดีนะคะใส่ผักเยอะๆผักที่เหลือก็เอาไปใส่อีก ผักที่เหลือก็ไปใส่อีกนะ เนี่ยเพราะว่ามันเต็มหม้อแล้วมันล้นออกมาจะได้ทาน หลายๆวันนะคะเพื่อน บ๊ายบาย เจอกันอีกนะคะโอ้ยหอม หอมเพราะว่าตุ๋นหอมคั่วหอม อ่อมอ่อม อ่อมแม่นัวนัว บ๊ายบายค่ะ ใครหิวยกมือขึ้น ไปกินกับ Vivi ไหม